ครับ สวัสดีครับ ORP 3 นะครับ วันนี้มาแนะนำ ViVO iQOO 11 นะครับ ก็เป็นแบรนด์ลูกของ vivo นะครับ ตัวนี้นะครับ มีสเปคอะไรที่น่าสนใจมาฟังกันครับ ครับ หน้าจออยู่ที่ 6.8 นิ้วนะครับ refresh rate 144 Hz ถือว่าจัดมาเต็มทีเดียวเลยนะครับ จอเป็นแบบ OTP 4 นะครับ AMOLED 10 บิต 10.7 ล้านสีนะครับ แสดงผลของหน้าจอเป็นแบบ HDR 10 Plus นะครับ ชิปนะครับ ให้มาเป็น Snapdragon 8 Gen 2 นะครับ Octa Core 3.2 GHz GPU นะครับให้เป็นแบบ Adreno 740 กล้องหน้านะครับอยู่ที่ 16 ล้านพิกเซล ถ่ายวิดีโอแบบ Full HD 1080p 30 frame rate ในส่วนของกล้องหลังให้มา 3 ตัวนะครับ 50 ล้านพิกเซลเลนส์หลักนะครับ 8 ล้าน ultra wide 13 ล้าน tele ตัวนี้นะครับถ่ายวิดีโอเป็นแบบ 8K 30 frame rate แรมให้มา 16 จิก ROM ให้มา 256 จิกนะครับ แบตเตอรี่ให้มา 5,000 มิลลิแอมป์ชาร์จไวอยู่ที่ 120 วัตต์ ถือว่าชาร์จเร็วมาก ราคานะครับอยู่ที่ 29,990 บาทนะครับ ก็เป็นแบรนด์ลูกที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่งนะครับ ลองไปทดสอบดูนะครับว่าจะถูกใจไหมนะครับ ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ครับ คลิปนี้หวังว่าเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย สวัสดีครับ
สำหรับผู้ที่สนใจกาแฟกุหลาบนางฟ้า กาแฟเพื่อสุขภาพนะคะ โดยเราจะแปะลิงก์การสั่งซื้อไว้ให้ข้างล่างค่ะ จากปกติราคา 250 บาท เราลดให้ทันที 50 บาท เหลือกล่องละ 200 บาท ส่งฟรีค่ะ
อยากแต่งต้องได้แต่งนะคะทุกคน บริการเช่าสินสอดพิสูจน์แล้วผู้ใช้บริการมากกว่า 200 ราย รีวิวเพียบเชื่อถือได้ไม่เทงานแน่นอนค่ะ ความลับลูกค้าคือความลับของเราเหมือนกันเนาะ จะเช่าสินสอดเท่าไหร่ว่ามาเลยจ้า